สวีดัสสวัสดีนะครับผมก็อยู่กับผมต่อเลยนะเอฟชนายุทธกับสเก็ตฟุตบอลในช่วงดึกๆก่อนนอนแบบนี้กันหน่อยครับทุกคนโอ้โห ผมมีข่าวคราวของดูซานวลาโฮวิชมาอัปเดตหน่อยนะครับอือหือตอนนี้มีข่าวว่าเอเย่นของดูซานวลาโฮวิชคนนี้ครับ ขวางทางแม่เขาเนี่ยย้ายมาเล่นที่พรีเมียร์ลีกอังกฤษครับซึ่งคาดกันว่าสโมสรนั้นก็คือแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับมาฟังกันหน่อยครับถือว่าน่าสนใจมากๆเราต้องบอกเลยครับว่านักเตะอย่างดูซานวลาโฮวิชในวัย ยี่สิบสาม ปีคนนี้เพิ่งย้ายมาอยู่กับมาลายูเวนตุสได้เพียงแค่ปีกว่าเท่านั้นนะครับหลังย้ายมาจากฟิออเรนติน่าด้วยค่าตัว เจ็ดสิบสอง ล้านปอนด์เมื่อเดือนมกราคมปีก่อนครับตอนนี้ยิงไปแล้ว สิบเก้า ประตูจาก สี่สิบสอง นัดที่ลงเล่นนะครับ แม้ว่าวลาโฮวิชเนี่ยยังมีสัญญากับทางยูเวนตุสจนถึงปี สองพันยี่สิบหก แต่อนาคตของเขายังไม่มีความชัดเจนครับเมื่อตอนนี้ครับยูเวนตุสถูกตัดไป สิบห้า คะแนนจากความผิดทางด้านการเงินนะ นั่นเลยทำให้ยูเวนตุสตอนนี้กำลังเผชิญกับความเสี่ยงที่จะพลาดตั๋วเล่นฟุตบอลยุโรปในฤดูกาลหน้าครับเพราะว่าตอนนี้ยูเวนตุสครับตามหลังอันดับหกอย่างอตาลันตาถึงเก้าแต้มเลยนะโอ้โห แล้วล่าสุดครับสื่ออย่างอาร์สเนี่ยบอกว่าม้าลายยูเวนตุสตอนนี้ตอบรับข้อเสนอมูลค่าราวๆหนึ่งร้อยถึงหนึ่งร้อยยี่สิบล้านยูโรจากทีมนิรนามบนพรีเมียร์ลีกอังกฤษครับซึ่งคาดกันว่าสโมสรนั้นก็คือแมนยูนะครับแล้วในรายงานยังเสริมอีกนะว่าการเจรจาระหว่างทั้งสองสโมสรคืบหน้าไปมากแต่เอเย่นของวลาโฮวิชก็เป็นผู้ขวางไม่ให้วลาโฮวิชเนี่ยย้ายไปเล่นที่พรีเมียร์ลีกอังกฤษนะอือหือคือต้องบอกเลยครับว่าแมนยูคือหนึ่งในสโมสรที่ตกเป็นข่าวกับวลาโฮวิชตั้งแต่ก่อนย้ายมาจากฟิออเรนติน่าแหละและเชื่อกันว่าพวกเขาเนี่ยยังคงมองวลาโฮวิชเป็นตัวเลือกสำหรับการเสริมความอันตรายในแนวรุกนะในช่วงซัมเมอร์นี้ด้วยนะครับโอ้โหต้องมาตามครับ ว่าสุดท้ายแล้วอนาคตของดูซานวลาโฮวิชจะเป็นยังไงเนื้อหอมเหมือนกันนะครับมีข่าวไปพักหนึ่งกับแมนยูแต่ตอนนี้ครับก็เงียบไปแต่ก็เหมือนว่าทางเอเย่นเขาขัดขวางแม่มาเล่นที่พรีเมียร์ลีกอังกฤษเนี่ยก็ต้องมาตามจริงว่าจะเป็นแมนยูหรือเปล่าหรือว่าเป็นทีมอื่นก็เป็นได้นะครับ เดี๋ยวไปรับฟังสิ่งที่น่าสนใจสักครู่หนึ่งครับเดี๋ยวมีอีกข่าวหนึ่งนะก่อนที่เราจะไปรับฟังข่าวสารกันนะครับผมขอขอบคุณผู้สนับสนุนใจดีของเราก่อนนะครับร้านพิซซ่าหน้าสลักบายซินแอนลิกต้องบอกเลยนะครับว่าแป้งพิซซ่าร้านนี้นุ่มๆเน้นๆเต็มๆคำครับราคาเริ่มต้นที่เจ็ดสิบเก้าบาทแค่นั้นเองครับมีให้เลือกหลากหลายหน้าเลยครับไม่ว่าจะเป็นหน้าแฮมชีสไส้กรอกหนังกรอบชีสทะลัก Hawaiian Mix Special และยังมีหน้าอื่นๆอีกหลายหน้าเลยนะครับมีทั้งไซส์ เอ็ม แล้วก็ไซส์ แอล ครับเลือกได้สองหน้ากินแบบจุใจกันไปเลยร้านมีสองสาขานะครับสาขาหนึ่งที่รามคำแหงหกสิบใกล้โรงเรียนสุเหร่าหัวหมากน้อยครับสาขาสองครับที่ราชพัฒนายี่สิบหกนะครับที่ร้านมีตราฮาลาลด้วยครับรับรองความอร่อยสะอาดเติมความอบอุ่นแน่นอนนะทางร้านครับเปิดทุกวันอังคารถึงวันอาทิตย์นะครับเวลา สิบเอ็ดโมงเช้าถึงสองทุ่มหยุดทุกๆวันจันทร์ครับสามารถติดตามได้ที่ Facebook Page พิซซ่าหน้าสลักบายซินแอนเล็กครับหรือว่าโทรที่ ศูนย์ แปด ห้า แปด สอง ห้า เจ็ด แปด สอง ศูนย์ หรืออีกเบอร์นะครับ ศูนย์ แปด สาม สอง เจ็ด สาม เจ็ด หนึ่ง สี่ สอง ฝากไปอุดหนุนกันเยอะๆด้วยนะครับรับรองความอร่อยได้เลยครับ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เต็ม โอ้โหมาเรามาตามอีกข่าวกันเลยครับอันนี้เป็นข่าวของไอ้ปืนใหญ่อาร์เซนอลครับเหมือนว่าตอนนี้อาร์เซนอลกำลังจับตามองรัสมุสฮอยลุนครับกองหน้าทีมชาติเดนมาร์กของอาตาลันตาครับอย่างใกล้ชิดเลยและอาจจะทุ่มซื้อหลังจบฤดูกาลนี้ก็เป็นได้นะครับมาตามกันหน่อยถือว่าน่าสนใจมากๆอันนี้ครับเป็นสื่อจากอิตาลีครับอย่างลารีพับบิก้านะครับบอกว่าอาร์เซนอลตอนนี้กำลังพิจารณายื่นข้อเสนอขอซื้อฮอยลุนครับในช่วงตลาดซื้อขายซัมเมอร์นี้ครับหลังประทับใจฟอร์มของศูนย์หน้าวัย ยี่สิบ ปีคนนี้กับอาตาลันตานะตอนนี้ต้องบอกว่าฮอยลุนเนี่ยยิงไปแล้ว หก ประตูกับสองแอสซิสต์จาก สิบเก้า เกมในฤดูกาลแรกในซีเรียอิตาลีนะครับและเป็น เจ็ด ประตูรวมทุกรายการโดยฟอร์มการยิงประตูที่ร้อนแรงนับตั้งแต่เริ่มปี สองพันยี่สิบสาม เป็นต้นมาเนี่ยโอ้โหยิงไปถึง หก ประตูทั้งในลีกแล้วก็บอลถ้วยนะครับเหมือนว่าทางอาตาลันตาครับควักกระเป๋าประมาณ สิบเจ็ดจุดสอง ล้านยูโรครับซื้อฮอยลุนมาจากสตวมกราดครับทีมในลีกออสเตรียครับเมื่อช่วงซัมเมอร์ปีที่แล้วและตอนนี้ค่าตัวของน้องมันพุ่งขึ้นเป็น สอง เท่าตัวเรียบร้อยนะโอ้โห ตอนนี้ครับอาร์เซนอลเนี่ยจับตามองอยากได้ฮอยลุนเหมือนกันแต่ยังมีเรอัลมาดริดครับก็อยากจะได้อีกด้วยนะครับเพราะว่าเรอัลมาดริดกำลังมองหาตัวแทนของคาริมเบนเซม่าในระยะยาวสำหรับฮอยลุนครับกุนซืออย่างกัสเปรินีครับยกย่องและเปรียบเทียบว่าไม่เพียงแค่มีหน้าตารูปร่างที่ใกล้เคียงแต่ฝีเท้าความเร็วและความแข็งแกร่งยังคล้ายคลึงกับเออร์ลิง เบราท์ฮาแลนด์ครับศูนย์หน้าทีมชาตินอร์เวย์ของแมนเชสเตอร์ซิตี้ด้วยนะครับอือหือรูปร่างโคลนนิ่งมาจากเออร์ลิง เบราท์ฮาแลนด์อะไรอย่างนั้นเลยโอ้โห ต้องมาตามกันหน่อยครับ ว่าจะเป็นยังไงเรอัลมาดริดรวมไปถึงอาร์เซนอลอยากจะได้มากๆครับสำหรับฮอยลุนนะครับรัสมุสฮอยลุนนักเตะดาวรุ่งคนนี้ครับกองหน้าของอาตาลันตาทุกคนมีความคิดเห็นยังไงกับสองข่าวนี้ก็คอมเมนต์เข้ามาได้นะครับขอบคุณครับที่รับฟังในช่วงดึกแบบนี้ครับฝันดีราตรีสวัสดิ์ครับบ๊ายบาย